Thank you, good man.
อร่อยไหมพี่
มี Wi-Fi กันได้
ได้โอเค
You need the pack ไหมจี
หืม
ไหมจี pack and roti หนึ่ง plate ไหม
เอาไปที่นู่นใช่ไหมห่อไปไหม
ได้ได้
ถ้าเขาห่อใส่ตัวนี้ไปไหม
เราจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
อืม
โอเค
อย่างนี้ดีไม่ต้องวุ่นวาย
โอเค
โอเค
แต่ที่นู่นมีไหม hotel ที่นู่นมีไหม
Yeah, have, but not same same, another another.
ไม่ต้อง ถ้าที่นู่นมีแบบนี้ก็ไม่ต้อง
อืมอืมอืม
ไหมที่นู่นมีแบบนี้ไหม
แบบนี้ไม่แบบนี้ได้มันเป็น same same ไม่มี different different eating.
อืม
ไปไหนต่อเปิดแล้ว
เดี๋ยวสักคิดจะพูดให้โรตีซับจีไหม
นึกว่าไม่สบาย
Next.
อันนี้เขาเรียกซับจี
อันนี้กาแฟเรา
โรตี ซับจีโอ้กาแฟ
โอเค
หนูจะเล่นถึงเช้าหน่อยเช้าหน่อย
กาแฟนมอารูชา
हाँ लालू मामू खाना खाए तो थोड़ा हाँ हो गलो है। ठीक करे ना एक प्लेट पैक कर दीजिएगा ये वाला पराठवा और अंडा और कटोरी में पैक होगा सब्जी।
हो जाएगा है silver foil box.
और फाइबर बॉक्स है ना, उसमें पैक
सब्जी कर दे, पराठा कर दे और ये आमलेट।
दो वो पराठा कर दीजिएगा।
दो पीस ना।
और एक पीस आमलेट और सब्जी।
เรายังไม่เคยกิน เราก็ต้องลองดูก่อนว่าเราอันนี้ถ้าเรากินตอนเช้าแล้ว มันจะอยู่ได้ระดับไหน ถูกไหมถ้ามันอยู่ได้ทั้งวันเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเราก็ไม่ต้องวุ่นวายเรากินแต่แบบนี้แล้วก็จบ
ถูกปากกระทั่งเราก็50 รูปี200 รูปีไอ้คนที่มา
ทีนี้เราพูดถึงเราสองคนก่อน ตอนเย็นใช่ไหมเรากลับเข้าห้องเราก็มีพวกกาแฟอยู่แล้ว เราก็ไปกินกาแฟง่ายๆสบายๆเราไม่ต้องยุ่งยากมาก
เขาว่ามันอยู่ท้องนี่ใช่ไหม
แม่ว่าน่าจะอยู่กว่า มันจะต่างจากโรตีบ้านเรา โรตีบ้านเรามันจะเป็นแป้งบางๆอันนี้เขาเป็นอาหาร
มัน ขนม
อาหารที่แบบกินแล้วอยู่ท้องเหมือนข้าว
เหมือนข้าวพูดง่ายๆมันก็เป็นแป้งนั่นแหละ
อืม
ข้าวก็เป็นแป้งนั่นแหละ
ข้าวก็เป็นแป้งแต่ว่ามันเขาทำแบบเนียนไม่ต้องเป็นไอ้นั่นไง
Packet สองโรตีโอเคหนึ่ง plate สองโรตี
แต่จิ้มกับนี่ก็อร่อยนะจ๊ะมันก็จะไปอีกแบบนึง
พ่อยื่นให้เขาก็ทำให้ยื่นให้ทั้งสองเลยพ่อหลวงพ่อ
ทำไมเขาไม่เอาซอสมาให้เรา
เพราะว่าเขาเป็นภาษาไทยเขาภาษาอังกฤษไม่เป็นไรหลวงพ่อทำได้
เขาน่าจะปรุงมาแล้วแต่ถ้าเราไปที่ Cambodia ก็เป็นอย่างเงี้ย
จืด
ไข่ ไข่ซอส